สวัสดีค่ะ วันนี้นิยาชวนน้องแตนดีประดิษฐ์เรือนะคะ เพื่อพาไปเล่นในฝายทดน้ำของสวนสาธารณะ Lainzer Tiergarten ค่ะ และก็ยังมีให้อาหารกวางด้วยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูกันก่อนค่ะ ว่าการประดิษฐ์เรือของนิยาประดิษฐ์ยังไง ขอบอกว่ามันง่ายมากๆเลยค่ะ
แล้วก็ฉันอยากจะทำคราว
ตัดแล้วทำยังไงนะคะ เดี๋ยวนิยาจะทำให้ดู เราจะทำเรือแบบง่ายๆนะ เห็นไหม ทำอย่างนี้เลยค่ะ
ฉันอยากจะทำคราว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ด้วย
ตัดอย่างนี้นะคะ อเล็กซานดราทำแบบนี้นะ พับเข้าไปข้างในเห็นไหม
ค่ะ
เอาพับ หนูพับพับกับโอเค
เรามีโบ๊ทเห็นไหมเรามีโบ๊ท
ทำง่ายๆเร็วๆนะคะ เพราะเดี๋ยวจะต้องรีบออกแล้ว ก่อนที่แดดจะหมดอ่ะ เอาแบบง่ายๆนะคะ ปิดรูด้วย เพราะเดี๋ยวน้ำมันจะเข้านะคะ เห็นไหม เขาขอเขียนชื่อบนใบของเรือด้วยนะคะ ดูกันนะคะว่าเขาเขียนถูกหรือเปล่า เอาขึ้นให้ดูหน่อยค่ะ ไหนดูหน่อยสิ ฝั่งนี้โอเค เดี๋ยวทำให้ตรงกลางตรงกลาง โอเค อ่ะ นี่ได้ไหมคะ กลับลงโอเค ใส่นี่ใส่รูนี้ด้วยค่ะ ใส่ได้ไหมคะ อ้าว หันเรือไหมคุณแม่ดูหน่อยสิ โอ้โห
Ja, das ist schnell.
ดอกไม้หล่นหมดแล้ว อ่ะมาเดินมา
Meine Gummistiefel sind ein bisschen.
เปลี่ยนรองเท้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ ปล่อยเรือตรงนี้เลย ปล่อยที่ตรงนี้
นี่เหรอ
ปล่อยไปเลย นี่ถ่ายนี่ถ่ายนี่ถ่ายแบบนี้ เรือมันจะได้ไปโอเค
Ja, das ist schwer.
อเล็กซานดราพอแล้วไม่เอาน้ำลงมาแล้วไปเร็วๆ อเล็กซานดรา
Hey, nein, mein Boot!
Schnapp ich mein Boot.
โอเคเอาไปเอาไปเลย
Emilia, Emilia, Emilia.
อ่ะหยิบให้เอมี่หน่อยอเล็กซานดราระวังมันจมน้ำรองเท้าระวังมันจมน้ำ
Ja. Im Wasser gehen. Es wird nicht kaputt. Wir schnappen die. Komm mal. Wir schnappen.
เห็นไหมเรือติดอะไรอีกเอาออกเลยเร็วๆ เอาหินออกเห็นไหมพอเอาหินออกแล้วเรือไปไหม เอาออกเลย โอ้เรือเอมิเลียไปไวมากเลยโอ้
Was? Soll ich auf diese Seite gehen mal? Ja, aber das ist einfach da.
นี่มีนั่งมากิน นั่งกินตรงนี้
วันนี้เดี๋ยวแมงมามานั่ง
เดี๋ยวมาเอานั่งกิน ไหนดิ นี่ไม่มีใครอยากกินแซนด์วิชเลยเหรอ
ไม่รู้ปิดไว้ก่อน
เออก็ต้องปิดไว้ก่อนเลยนะตรงนี้เฮ้ยแต่มันอร่อยนะลูก
มันอร่อยมาก
ใช่ไหมอเล็กซานดราอร่อยมากทำไมหนูไม่กินนะ
แล้วทำไมหนูไม่กินอ่ะ ถ้าหนูไม่กินอ่ะอร่อยมาก
ฉันมีลูก
อ่ะลูกก็ต้องกิน
นี่ น้ำ
Nein, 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 ich will nicht haben, ich bin ganz Niemand war jetzt in
ไหนมีเมนูอะไรบ้างคะแม่ค้า
อันนี้มีสปาเกตตี้
เอาสปาเกตตี้นะขอสปาเกตตี้หน่อยได้ไหมคะ ทำให้หน่อยได้ไหมคะ
Einfach brauche ich ein Pony jetzt. Emilia, mich jetzt machen. Ja, ich brauche das auch.
ทะเลาะกันอีกแล้ว สาวๆนะคะ เล่นกันไปทะเลาะกันไป
Meine Dinge. Das war deine. Siehst du?
ใบกระเทียมป่า เต็มเลยนะคะแล้วก็มีดอกไม้ป่าด้วยค่ะ เป็นทุ่งเป็น สาวๆเล่นกัน <laughs> สนุกเลย เล่นน้ำ เมื่อเล่นกันจนเบื่อแล้วนะคะ นิยาก็ชวนเด็กๆตัดหญ้าแถวๆนี้ค่ะ แล้วก็ไปให้อาหารกวางนะคะ ที่นี่มีกวางด้วยค่ะ สามารถให้อาหารได้นะคะ โดยเอาหญ้าบริเวณนี้ไปให้ค่ะ อเล็กซาน่า และเหมือนเดิมเหมือนทุกๆครั้งที่พามานะคะ ก่อนกลับจะต้องพาน้องไปเล่นที่สนามเด็กเล่นก่อนค่ะ วันนี้มีเพื่อนนะคะ ก็เลยหัวเราะเสียงดังเลยค่ะ